ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมนะ การขับรถมอเตอร์ไซค์ก็มีครับรถเจ๊งครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะรอรถคันใหม่มาเปลี่ยนครับนะตอนนี้ก็
อุปสรรค
หากคืนนี้มีเรา ใต้เงาของดวงดาว ไม่มีใคร
สวัสดีทุกคนนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่โมโย Channel เปิดคลิปตั้งแบบหน้ามันๆเลยวันนี้เราจะเดินทางไปด้วยเจ้านั่นเลยครับสองล้อด้านบนครับนะวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปเขาค้อเพชรบูรณ์กันค่ะ
จริงๆแล้ว การที่เราคว้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจของเรา แบกเป้ ขี่รถขึ้นเขา มันดีมากๆเลยนะครับ มีเจออุปสรรคบ้าง มีร้อนบ้าง แต่เมื่อเราได้เจอสายลมเย็นๆจากภูเขา สัมผัสตามร่างกาย ได้เห็นความสวยงามของวิวทิวทัศน์ตลอดการเดินทาง
หาก
ความรู้สึกตอนนั้นดีมากๆเลยครับ เป็นความรู้สึกที่เราหาไม่ได้จากการนั่งรถยนต์
ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมนะ การขับรถมอเตอร์ไซค์ก็มีครับรถเจ๊งครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะรอรถคันใหม่มาเปลี่ยนครับนะ
อุปสรรค
ตอนนี้ก็ลูกแดงของเราเรียบร้อยครับนะ ลูกดำไปลูกแดงตามไปติดๆครับนะ เรียบร้อยครับนะ เจ๊งเรียบร้อยครับนะ เดี๋ยวรอดูครับนะว่าเราจะได้รถอะไรขับกันต่อไปแบบวันนี้แบบเหนื่อยมากทุกคนนะ แต่ว่าสู้ๆครับผม
อ้าว
ครับ ตอนนี้รถเราก็เจ๊งเป็นที่เรียบร้อยครับ รอรถคันใหม่มาเปลี่ยนแล้วพอดีให้เจ๊เขาโอนเงินสดไปเรียบร้อยนะ ซื้อคันใหม่เลยใช่ไหม
ซื้อคันใหม่เลยค่ะ
ซื้อคันใหม่เลยนะครับนะมโหจัดครับนะมโหจัดโอนปุ๊บรู้เรื่องครับนะเป็นไงครับทริปนี้ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่พอสมควร
เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นมื้อแรกของเราครับ ตอนแรกเรา plan ว่าจะไปทานข้าวที่ พิโนลาเต้ plan อย่างดีเลยจะไปถ่ายรูปแล้วแต่ว่าคงไม่ได้คงไม่ทันเลยครับ ต้องมาเปลี่ยนเป็นทานที่ร้านข้าว วิเชียรไก่ย่างก่อนครับ เดี๋ยวถ้ารถมายังไง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับนะไว้เจอกันครับ นี่ก็เป็นรถคันใหม่ของเรานะครับนะ ที่เราจะเอาไปขึ้นเขาในทริปนี้นะครับนะ
พลางยามเช้า ลาลับหายไป ขอบ เพียงอ้อมแขนของเธอ คอยโอบกอดไว้ ไม่ฉันหลุดลอย หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ
ถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะแคมป์ วิวเขาค้อนะคะทุกคน กว่าจะมาถึงก็อุปสรรคค่อนข้างเยอะเหลือเกิน รถพังต้องเปลี่ยนรถ กว่าจะมาถึงก็โห เมื่อยตูดมากค่ะ ขับไวก็ไม่ได้เพราะว่าแบบ รถมันค่อนข้างจะแรงเนาะ มันเปลี่ยนซีซีเนาะ อากาศดีมาก ดีเริ่มดีตั้งแต่เริ่มขึ้นเขาไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน แต่แดดแรงแต่ว่าอากาศไม่ร้อนเนาะ เดี๋ยวพาไปดูที่พักกันเลยดีกว่าค่ะ โซนที่มุกพักนะคะ ก็จะอยู่ที่โซนดีเนาะ เพราะโซนอื่นอะเราจองไม่ทันนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นลานปาร์ตี้เนาะ ลานกิจกรรมแบบ ลานดนตรีสด
เสื้อหนูกัดเหรอครับ เสื้อหนูกัดเหรอ
น่าจะไม่ใช่หนูนะ ฉีกขนาดนี้ ตรงนั้นเราจอดรถถูกแล้วเหรอ
ใช่
จอดได้เหรอ ทำไมมันเหมือนตรงมีตรงนี้
จอดได้ ของเรามันรถ VIP อ่ะ รถยูทูบเบอร์ โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่พักของเรา
สวยมากทุกคนสวยมากจริงคือสวยมากจริง
คนเยอะมาก
เนี่ย
อากาศดีมากทุกคนแบบมันเย็นอ่ะ อันนี้ก็คือบ่ายสามนะ
หากคืนนี้
อากาศตอนบ่ายสาม
เรา ใต้เงาของดวงดาว
ดูดีมากทุกคนนะผมรู้สึกประทับใจมากนะที่นี่นะ
บนท้องฟ้าที่เคย
ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยนะที่มา
เห็นคงสดใส เพราะเธอ หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้เพราะฉันกลัวว่าฉัน
ดีมากทุกคนดูผมจะแพนให้ดูนะ
จะหายไป
คือตอนกลางคืนอะตอนเช้าหมอกเยอะมาก
มี แค่เพียง เธอเท่านั้น
ถึงแล้วค่ะเต็นท์ของเรา
ที่ทำให้
นี่
ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเต็นท์ที่เราได้จองไว้เนาะเพราะโซนอื่นอะเราจะจองไม่ทันเลยเพราะ
ฉัน
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเต็นท์เขาเลือกให้เป็นเต็นท์ของอะไรนะ
ยูทูบเบอร์ค่ะ
เฮ้ยเต็นท์ของยูทูบเบอร์นะครับ
ยังไม่ได้ลงสคริปต์เลยค่ะ
เปิดให้ดูดิ
อ่ะเราจะมาอันนี้เราจะรีวิวเต็นท์กันคร่าวๆนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะไปขับมอเตอร์ไซค์เล่นละ
อ่ะโอเค
นี่เลย
นี่เลยภายในเต็นท์เนาะเขาก็จะมีผ้าห่มมีหมอนให้ มีพวก ผ้าเช็ดตัวแปรงสีฟัน
แต่ว่า ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งทุกคนเห็นตรงกลางนะครับ <laughs> ที่ขั้นนะครับนะที่ขั้น
คือถ้าเป็นแบบเต็นท์อื่นอะอาจจะไม่มีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบนี้ทุกเต็นท์ไหม ถ้าแบบที่เต็นท์แบบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอันนี้โอเคไม่เป็นไรถือว่ามันแบบ
โอเค
มันควรจะต้องมีเนาะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูเนาะเดี๋ยวขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาถ่ายเพิ่มเติม
หากคืนนี้มีเรา ใต้เงาของดวงดาว ไม่มีใคร บนท้องฟ้าที่เคย เห็นคงสดใส เพราะเธอ หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้เพราะฉันกลัว ว่าฉัน
สวัสดีทุกคนนะครับนะตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับนะได้เวลาปาร์ตี้เลยครับผมนะวันนี้ไอ้มุกจัดหนักหมูกระทะแน่นอนครับนะ
สั่งหมูกระทะไว้รอแล้ว
แล้วก็ ที่นี่นะมันเขามีดนตรีสดวันไหนบ้างนะ
มีวันศุกร์วันเสาร์ป่ะไม่วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่ามีด้วยไหม
น่าจะศุกร์เสาร์แล้วก็เป็นวันหยุดนะครับจะเลิกครับนะแต่ว่าที่นี่นะผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากแต่ผมไม่รู้ว่านักร้องจะร้องเพราะไหมบรรยากาศจะเป็นยังไงถ้าให้เต็ม10นะผมให้เท่าไหร่
อืม ให้เก้าเลยให้เก้าเลย
อย่างผมให้ 8.5 นะเพราะว่ายังไม่รู้ว่าดนตรีเพราะไหมแต่ถ้าดนตรีเพราะเนี่ยผมให้10เลยนะเพราะว่าบรรยากาศดีมากราคา
อืม
เท่าไหร่นะ 1,800 ใช่ไหม
แล้วแต่โซนอย่างโซนที่เราจองอ่ะ1,800ค่ะ
1,800 ผมถึงว่าไม่แพงนะ กับบรรยากาศแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเต็นท์ก็สะอาดมากมีปลั๊กไฟให้เราแล้วก็
อืม
ดูแบบดูเรียบร้อยนะจัดโซนดีมากนะแล้วก็มองไปข้างนอกเนี่ยตื่นเช้ามาผมว่าเจอหมอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยถ้าตื่นทันนะ ตื่นทันผม
ต้องตื่น
จะถ่ายหมอกสวยๆให้ทุกคนดูนะครับนะแล้วก็วันนี้ก็ อันนี้ทางรีสอร์ทไม่ได้จ้างเราเป็นสปอนเซอร์ครับนะแต่ว่าเรารีวิวจริงๆนะอันนี้จากใจเลยใครสนใจก็ search ใน Facebook ได้ชื่อว่าอะไรนะ The Camp View
The Camp View
The Camp View ครับนะเดี๋ยวผมขึ้นให้ นี่เลยครับนะใครสนใจก็มาลองมาพักผ่อนที่นี่ดูครับนะผมแนะนำครับผมนะเดี๋ยวไว้เจอกันที่ลานปาร์ตี้ครับผมเจอกันครับ
พอจากไป ในใจ
2 hours later.
จะตั้งก่อน
น่ากลัวมาก
The next day.
หากคืนนี้มีเรา ใต้เงาของดวงดาว ไม่มีใคร บนท้องฟ้าที่เคย เห็นคงสดใส เพราะเธอ หากพระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้เพราะฉันกลัวว่าฉัน จะหายไป
เชื่อไหมครับว่าก่อนหน้าที่เราจะมาทริปนี้
แค่
เราทะเลาะกันหนักมาก ถึงขั้นไอ้มุกร้องไห้เลยนะครับ แต่แล้วธรรมชาติ ก็ทำให้ความรู้สึกทุกอย่าง มันดีขึ้น
ให้ฉัน มีอยู่จริง
A few moments later.
ครับเราก็กำลังจะเดินทางออกจาก แคมป์วิวเนาะ
ชมวิว
ตอนนี้เราก็ กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วก็จะแวะอะไรนะ
เจอขึ้นไปทุ่งกังหันลม
เราจะขึ้นไปกังหันลมแป๊บหนึ่งแต่ว่า เราขอปิดคลิปไว้เท่านี้เลยนะครับนะ ไงก็ bye bye ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ เจอกันหน้า
ครับฝากติดตามด้วยนะครับนะ